สวัสดีครับนักเรียน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดทบทวนระดับชั้นม ห้า นะครับ เรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำถามและเฉลยคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ คำถามที่สาม พิกัดภูมิศาสตร์มีความสำคัญอย่างไรนะครับ คำตอบคือ พิกัดภูมิศาสตร์เนี่ยจะช่วยในการบอกตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ หรือพื้นที่ต่างๆทางภูมิศาสตร์นะครับ โดยใช้สิ่งใดในการกำหนดตำแหน่งนะครับเขาถามว่าใช้สิ่งใดในการกำหนดตำแหน่ง ก็คือใช้เส้นละติจูดนะครับ และลองจิจูดในการกำหนดตำแหน่งนะครับ ส่วนวิธีการอ่านตำแหน่งของสิ่งต่างๆเนี่ยก็โดยการบอกระยะทาง ที่ตำแหน่งนั้นอยู่ห่างจากละติจูดไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้กี่องศานะครับ และ อยู่ห่างจากลองจิจูดไปทางทิศตะวันตกหรือทิศตะวันออกกี่องศานะครับ ทีนี้ เรามาทบทวนเกี่ยวกับเส้นละติจูดและลองจิจูดนะครับ เส้นละติจูดก็คือเส้นบอกพิกัดในแนวนอนนะครับ โดยมีเส้นละติจูดศูนย์องศา หรือเส้นศูนย์สูตรนะครับทำหน้าที่ในการแบ่งซีกโลกเหนือหรือซีกโลกใต้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรา อ่านค่าพิกัดด้วยเส้นละติจูดเราก็จะสามารถรู้ได้ว่า พิกัดตำแหน่งตรงนั้นอยู่ซีกโลกเหนือหรือซีกโลกใต้นะครับ ส่วนเส้นลองจิจูดก็คือเส้นบอกพิกัดในแนวตั้งนะครับ โดยมีเส้นลองจิจูดศูนย์องศาหรือ เส้นเมริเดียนเนี่ยหรือที่เราเรียกอย่างว่าเส้นแบ่งเวลานะครับ โดยเส้นลองจิจูดศูนย์องศาเนี่ยจะทำหน้าที่ในการแบ่งระหว่างซีกโลกตะวันตกและซีกโลกตะวันออกนะครับ ทำหน้าที่ในการแบ่งวันเก่าและวันใหม่นะครับ ถ้าเราใช้เส้นลองจิจูดในการอ่านค่าพิกัดก็จะ ทราบได้ว่า พิกัดตรงนั้นอยู่ในซีกโลกตะวันตกหรือซีกโลกตะวันออกนะครับ แล้วก็เป็นวันเก่าหรือเป็นวันใหม่นะครับ ต่อมาคำถามที่สี่ การบอกระดับ ภูมิประเทศ ใช้สิ่งใดในการกำหนดความสูงนะครับคำตอบคือใช้เส้นชั้นความสูงนะครับ ข้อที่หนึ่งคือเส้นชั้นความสูงนะครับ ข้อที่สองคือแถบสีแสดงความสูงนะครับ สามคือการใช้เส้นลายขวานสับหรือเส้นลาดเขานะครับ แล้วก็สี่คือ การแรงเงานะครับ คำถามต่อมาเขาถามว่าประเทศไทยใช้ระดับน้ำทะเลปานกลางซึ่งกำหนดจากที่ใดเป็นเกณฑ์นะครับ คำตอบก็คือประเทศไทยใช้ ระยะเวลา ห้า ปีในการวัดหาค่าระดับน้ำทะเล ที่เกาะหลักจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ โดยวัดค่าระดับน้ำทะเลขึ้นสูงสุดและ ระดับน้ำทะเลลงต่ำสุดนะครับในแต่ละวัน แล้วก็นำมาหาค่าเฉลี่ย ได้เป็นค่าระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ ใช้ ระดับน้ำทะเลปานกลางที่กำหนดจาก การหาค่าน้ำทะเลที่เกาะหลักจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ในการ ใช้เป็นเกณฑ์ในการ วัด ความสูงนะครับ ต่อไปคำถามข้อที่ห้า การคำนวณหาระยะทางจริงใน ภูมิประเทศคำนวณได้อย่างไรนะครับ การคำนวณหาระยะทางจริงในภูมิประเทศเนี่ย ก็คือการใช้มาตราส่วนมาคำนวณโดยใช้สูตรหรือ ที่เราเรียกว่าสูตร เอ็ม ดี เท่ากับ จี ดี นะครับ เอ็ม ดี ก็คือระยะทางในแผนที่นะครับส่วน จี ดี ก็คือ ระยะทางจริงบนพื้นผิวโลกนะครับ การคำนวณในแผนที่มีสูตรการคำนวณอยู่สามลักษณะนะครับหนึ่งคือการคำนวณหามาตราส่วนแผนที่นะครับจะเท่ากับระยะทางในแผนที่ ส่วนด้วยระยะทางจริงในภูมิประเทศก็คือนำเอามาหารนั่นเองนะครับ สูตรที่สองก็คือสูตรการคำนวณ หาระยะทางในแผนที่นะครับก็คือ จะเอาระยะทางจริงในภูมิประเทศเนี่ยมาหารด้วยมาตราส่วนนะครับ และสูตรที่สามก็คือ การคำนวณระยะทางจริงในภูมิประเทศนะครับ ตรงนี้ก็คือต้องการทราบระยะทางจริงในภูมิประเทศ นะครับ สิ่งที่จะต้องรู้ และจะต้องใช้ในการคำนวณก็คือนักเรียนจะต้องรู้ระยะทางในแผนที่นะครับและมาตราส่วนของแผนที่นะครับ คำถามต่อไปนะครับ ในการคำนวณหาระยะทางจริงในภูมิประเทศนักเรียนจะต้องรู้อะไรบ้างคำถามนี้ก็คือตอบไปแล้วในข้อที่แล้วนะครับก็คือจะต้องรู้ระยะทางจริงในแผนที่และ มาตราส่วนนะครับต่อไป คำถามที่ ห้าจุดสอง นะครับนักเรียนสามารถใช้ประโยชน์จากแผนที่ในเรื่องใดได้บ้างนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของด้านการเมืองการปกครองนะครับสองคือ ด้านการทหารเช่นการหาพิกัดที่ตั้งสามคือด้านเศรษฐกิจและสังคมสี่ก็คือด้านการเรียนการสอนและก็ห้าคือด้านการท่องเที่ยวนะครับ ต่อไปคำถามที่หก องค์ประกอบของแผนที่ประกอบด้วยส่วนต่างๆที่สำคัญหกส่วนมีอะไรบ้างนะครับคำตอบคือ หนึ่งก็คือชื่อแผนที่นะครับ มีความสำคัญก็คือใช้บอกว่าเป็นแผนที่ชนิดใดแสดงเกี่ยวกับสิ่งใดนะครับ สอง ขอบระวางแผนที่ นะครับตรงนี้ก็มีความสำคัญก็คือเป็นสิ่งที่บอกพิกัด ทางภูมิศาสตร์ของแผนที่เพราะว่า ขอบระวางก็คือ ที่ตั้งของเส้นระวางนั่นเองหรือเส้นพิกัดนั่นเองนะครับ ก็คือที่ที่ตั้งของเส้นละติจูดและลองจิจูดนะครับ ต่อไป พิกัดแผนที่มีความสำคัญอย่างไร พิกัดแผนที่ก็คือเป็นสิ่งที่กำหนดตำแหน่งของสิ่งต่างๆบนผิวโลกนะครับและข้อที่สี่ก็คือทิศทาง นะครับ มีความสำคัญอย่างไรนะครับก็คือทำหน้าที่กำหนดทิศ ของแผนที่ โดยส่วนบนจะเป็นทิศเหนือนะครับในแผนที่ทุกชนิดเนี่ย ตัวทิศทางเนี่ยจะเป็นทำหน้าที่กำหนดว่า ด้านไหนของแผนที่คือด้านทิศเหนือนะครับ ต่อไป ข้อที่ห้ามาตราส่วน มีความสำคัญคือจะบอกอัตราส่วนของระยะทางจริงกับระยะทางในแผนที่นะครับ และข้อที่หกคำอธิบายสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือมีความสำคัญคือเป็นสิ่งที่อธิบายเกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่บนแผนที่ว่าหมายถึงสิ่งใดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูขอจบการ เฉลยข้อแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้นะครับไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ